ข่าวด่วนครับทุกคน หลายคนส่งมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสดูนะครับสำหรับเพลงฮอยใจบั้งไฟแสน ที่ถูกนำไป cover ครับ โดยน้องน้ำฝนศุภกานต์ครับ เรียกได้ว่าเป็นนักร้องสาวครับที่ร้อง cover หน้ารถแห่ เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับหลายคนเนี่ยเอาไปเปรียบเทียบกับต้นฉบับครับ และมีช่องต่อต่อช่องหนึ่งเรียกได้ว่าตอนนี้โดนทัวร์ลงยับเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของน้องเพลงพิมรดาเองครับ ที่เข้าไปปกป้องน้องนะครับ โดยช่องต่อต่อดังกล่าวครับ ได้เขียนข้อความเนี่ยเอาไว้บอกว่า ถ้าลงแอปแดงโตเกียวมิวสิก3ล้านวิวพุ่งมีลุ้นนะครับ เรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นแล้วก็ตำหนิกับโพสต์ดังกล่าวนี้นะครับ ประมาณว่าทำไมไม่ให้เกียรติต้นฉบับใช่ไหมครับ กับการที่เอาข้อความนี้เนี่ยมาลงแล้วก็พร้อมเพลงของน้องน้ำฝนศุภกานต์ครับทุกคนเรียกได้ว่าน้องเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเสียงดีมากๆ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ต้องคนที่เอาไปลงนะครับในแอปต่อตอนนี้อุ้มอิ่มมองว่าก็ต้องให้เกียรติต้นฉบับด้วยนั่นเองครับแล้วก็คอมเมนต์ต่างๆ ที่เข้าไปต่อว่า สำหรับต้นฉบับเนี่ยอุ้มอิ่มมองว่าก็ไม่เห็นด้วยครับทุกคนเนาะ cover ก็คือ cover นะครับต้นฉบับก็คือต้นฉบับนั่นเองครับทุกคน อันนี้เหมือนกับว่าเป็นการไปบัฟหรือว่าเป็นการไปบูลลี่ต้นฉบับซะมากกว่านะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับทางด้านแฟนคลับนะครับของน้องน้ำฝนศุภกานต์เนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์นะครับบอกว่าเราไม่ใช่ต้นฉบับนะครับ ให้เกียรติต้นฉบับด้วยนั่นเองครับทุกคน อันนี้ก็คือเป็นปล่อยในทางค่ายเพลงนะครับชัยยามิวสิกสกลนครครับทุกคนก็ต้องบอกว่าอ่ะเสียงน้องก็ร้องดีแล้วก็เพราะคนละแบบนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับทางด้านน้องเพลงพิมรดาด้วยกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยไม่ว่าน้องจะทำอะไร ก็กลายเป็นกระแสแล้วก็เป็นที่ถูกพูดถึงอยู่ตลอดนะครับ ทั้งให้กำลังใจแล้วก็ทั้งมาตำหนินะครับ อุ้มอิมเชื่อว่านะครับเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยกับการเจอดราม่าอะไรต่างๆของน้องเพลงพิมรดา อุ้มอิมเชื่อว่ามันจะเป็นภูมิคุ้มกันให้กับน้องในอนาคตอย่างแน่นอนครับ แล้วก็อยากให้น้องเนี่ยทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดมากกว่าที่จะไปเสพในเรื่องราวของดราม่าครับ คอมเมนต์เนี่ยอันไหนปล่อยผ่านได้ ก็ควรจะปล่อยผ่านหรือว่าอันไหนที่ไม่สมควรอ่านก็ไม่จำเป็นต้องไปอ่านครับทุกคน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้คนรอบข้างน้องเนี่ยก็ช่วย save น้องด้วยแล้วกันนะครับในการอ่านคอมเมนต์หรือว่าในการ เสพโซเชียลอะไรต่างๆ ซึ่งตอนนี้น้องก็กำลังพัฒนาฝีมือ แล้วก็พัฒนาผลงานตัวเองเนี่ยออกมาสู่สายตาประชาชนนะครับ ล่าสุดก็กำลังจะมีผลงานเพลงใหม่กับทางด้านน้องไมค์นะครับในค่ายเดียวกันนั่นเองครับ เชื่อว่าเพลงนี้เนี่ยได้กระแสตอบรับดีแน่นอนครับ ซึ่งน่าจะฉีกกฎน้องพอสมควรเลยนะครับ ที่ คุณแพรวพราวเนี่ยได้มีการทำเพลงนี้ให้กับน้องนั่นเองนะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้นะครับและอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยก็ได้มีการเข้าไปดูนะครับทางน้องน้ำฝนศุภกานต์เนี่ยเขาได้มีการนำกระเช้านะไปมอบให้กับทางด้านคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยเพราะว่าเหมือนกับเป็นหนึ่งคนเนาะที่ให้โอกาสเขาในการ cover เพลงนี้และกระแสตอบรับเนี่ยดีมากๆนะครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าในแอปแดงเนี่ยคนก็เข้าไปดูน้องเขาเยอะเหมือนกันแล้วก็เข้าไปชื่นชมเยอะเหมือนกันครับแต่กระแสการเปรียบเทียบเนี่ยต้องบอกว่าปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับกับวงการเพลงแล้วก็วงการบันเทิงครับมีแน่นอนอยู่แล้วครับทุกคนเนาะในการเปรียบเทียบในเรื่องของผลงานอะไรต่างๆก็แล้วแต่ครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อยู่ที่ ภูมิคุ้มกันของศิลปินแต่ละบุคคลครับว่าจะผ่านมันไปได้มากน้อยแค่ไหนครับอุ้มอิ่มก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางเนาะที่เอาใจช่วยน้องด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับเพลงพิมพ์ดาเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางด้านน้องน้ำฝนศุภกานต์ครับซึ่งน้องก็คงจะไม่อยากโดนเปรียบเทียบครับน้องก็ทำผลงานของน้องเนี่ยออกมาเต็มที่แล้วก็ออกมาเนี่ยเพื่อที่จะให้แฟนคลับตัวเองเนี่ยได้ฟังเพลงเพราะๆจากตัวเองนะครับซึ่งเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนเนี่ยค่อนข้างจะไม่มีลิขสิทธิ์เนาะทางด้านคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แล้วก็ไม่ว่าใครเนี่ยอยากจะร้องเนี่ยก็สามารถทักไปขอเขาได้เลยนะครับน้องเขาก็เข้าตามตรอกออกตามประตูเนี่ยเห็นไหมครับพอเพลงเขาได้ผลการตอบรับดีเขาก็นำกระเช้าไปไหว้คุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับทุกคนนี่คือตัวอย่างศิลปินนะครับที่ ได้เขาเรียกว่าอะไรได้มีการแบบว่าประพฤติปฏิบัติตัวในยุคปัจจุบันนี้นะครับเนาะถือว่าเป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าทางค่ายเพลงเนี่ยมีเพลงดีๆออกมาแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเขาเนี่ยจะไม่ให้ใคร cover เลยสามารถเอาไปร้องได้ทั่วประเทศเลยนะครับแต่ทีเนี้ยพอเพลงนี้ปังขึ้นมาครับจากต้นฉบับของเขาจากค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับน้องก็ไม่ลืมนะครับที่จะไปไหว้นะครับขอบคุณคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พร้อมทีมงานนั่นเองครับ จากชัยยามิวสิกสกลนครครับทุกคนได้ไปฟังกันหรือยังครับนะครับเสียงดีนะเสียงดีมากเลยแต่ว่าน้องเพลงพิมพ์ดาเนี่ยเขาก็เพราะอีกในสไตล์ของเขาซึ่งเขาเป็นต้นฉบับอุ้มมองว่าต้นฉบับก็คือเขาเรียกว่าอะไร the best แล้วเป็น signature ของเพลงนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอิมมองว่านะครับเพลงนี้ก็ใครร้องก็เพราะนะครับเพราะเป็นคนละแบบซึ่งไม่มีใครแทนใครได้อยู่แล้วนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทางด้านแฟนเพลงของน้องเพลงพิมพ์ดานะครับแล้วก็แฟนเพลงของน้องน้ำฝนศุภกานต์ซึ่งต้องบอกว่าทุกคนถ้าใครได้เข้าไปดูนะคอมเมนต์คือแบบดราม่าเยอะมากๆนะครับทั้งชื่นชม นะครับชื่นชมน้องน้ำฝนแล้วก็เปรียบเทียบในเรื่องของเสียงของน้องเพลงเนี่ยเชื่อว่าไม่มีใครอยากโดนเปรียบเทียบทั้งนั้นเนาะทุกคนก็อ่ะเอาเป็นว่าใครที่ไปคอมเมนต์หรือว่าคนที่ออกมาโพสต์แบบนี้อิมมองว่าไม่ค่อย work เลยนะครับไม่ค่อย work กับการทำแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ช่องดังกล่าวเนี่ยเหมือนกับว่า เขาก็ไม่ได้มีตัวตนด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ชอบเอาศิลปินเนี่ยไปเปรียบเทียบกันซึ่งหลายคนก็น่าจะรู้ดีว่าเป็นช่องไหนเนาะมีดราม่าหลายครั้งแล้วก็โดนรายงานหลายครั้งสำหรับช่องนี้นะครับจนทำให้ช่องโดนปิดไปแล้วก็เปิดออกมาใหม่อีกนะครับบางทีก็เอาศิลปินคนนั้นมาจับคู่ในการสัมภาษณ์สื่อกับคนนี้นะครับเหมือนกับเรียกยอดผู้ติดตามนะครับเรียกยอดผู้ติดตามเสร็จปุ๊บนะครับพอโดนรายงานหรือว่าคลิปเนี่ยไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มียอดวิวเขาก็มีการลบคลิปทิ้งนะครับแล้วเขาก็จะเอาผู้ติดตามนั้นน่ะนะครับทุกคนที่เยอะๆนะครับทุกคนไม่รู้ว่าเขาจะไปทำอะไรเนาะในอนาคตนะครับทุกคนเนาะก็อ่ะ ทุกคนก็ใช้วิจารณญาณก็แล้วกันนะครับในการที่เข้าไปฟังเพราะว่าการสร้างความแตกแยกแบบนี้นะครับอิมมองว่าก็ไม่น่ารักเลยนะครับเนาะเขาพาดหัวข้อเนี่ยเอาไว้บอกว่าถ้าลงช่องแอปแดงนะครับโตเกียวมิวสิกเนี่ย30 ล้านวิวมีลุ้น นะครับซึ่งตอนนี้ฮอยใจบั้งไฟแสนเนี่ยต้นฉบับตอนนี้33 ล้านวิวแล้วนะครับมันก็เลยเหมือนเป็นการเอาไปเปรียบเทียบอะไรแบบเนี้ย นะครับทุกคน นะ นะครับก็เป็นกำลังใจให้เนาะทางด้านต้นฉบับแล้วก็ทางด้านศิลปินที่ cover ด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครเป็น FC แฟนคลับน้องเพลงพิมพ์ลดาก็สามารถพิมพ์มาให้กำลังใจน้องได้ครับทุกคนเนาะแล้วก็ใครเป็นแฟนคลับของน้องน้ำฝนศุภกานต์เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เป็นกำลังใจให้น้องก็ขอให้น้องพัฒนาตัวเองต่อไปไม่แน่อาจจะมีซิงเกิลใหม่เป็นของตัวเองเพราะว่าโอ้โหกระแสตอบรับจากเพลง cover เพลงนี้นะดีมากๆเลยคนดูในต่อหลักล้านแล้วก็หลายล้านด้วยนะครับทุกคนอ่ะเป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากพ่อๆแม่ๆดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะแค่นี้นะครับ